อันนี้อ่ะ ก็สวัสดีวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะผม วันนี้ก็บ่วงนะผม นี่ฮะ บ่วงดีดนะครับผม กับดักหนูนะผมเนี่ย คันเล็กนะผม ใช้คล่องแคล่วกระทัดรัด <laughs> นี่นะผมถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะผม นี่ฮะ อันนี้ทาสีแล้วก็บ่วงนะผมที่สั่งมานะครับ วันนี้ก็ส่งไปให้ สามที่นะผม สิงห์บุรีร้อยคันนะผมแล้วก็ อะไรวะ อุบลนะครับผม อุบลราชธานีห้าสิบคันนะของอาจารย์นะ แล้วก็ของไอ้น้องนั่น สุโขทัยนะผม สี่สิบหลังนะผมวันนี้ก็ ไปส่งมาเพิ่งจะกลับมานะผมว่าจะถ่ายกันให้ดูตั้งแต่เย็นแล้วอันนี้เดี๋ยวจะทำ ส่งให้อีกเจ้านะผม อันนี้น่าจะส่งพรุ่งนี้นะของจันทบุรีกับ อะไรอีกจังหวัดนะ ลืมไปแล้วครับผม <laughs> เนี่ยพรุ่งนี้น่าจะได้นะผม ของจันทร์ก็ เอ้ยชัยนาทอืม นี่นะผม ทำเป็นคิวไปนะครับผม นี่ฮะ อันนี้ผมใส่เคเบิลพายแล้วนะผม เนี่ย เคเบิลพายรัดแล้วก็ มัดธงนะครับผมอันนี้รอตากสีอยู่นะผม มันแห้งมาชุดนี้นะผม นี่ฮะ ไปเดี๋ยวเข้าไปมัดกันให้ดูสักหลังนึงนะครับผมนี่ฮะบ่วง นี่นะผมอุปกรณ์ที่เตรียมจะมัดนะครับผม ก็แบบบานๆนี่แหละผม <laughs> ไม่มีอะไรนะผม เคเบิลพายอันนี้รัดหมดแล้วนะผม จะเอาถุงให้ดูสักหน่อยว่าใช้ขนาดไหนก็ ทิ้งถุงไปซะ เนี่ยผมเคเบิลพาย เออตุ่มมันจะประมาณไหนดีหาอะไรเทียบกันตูดปากกาได้ไหม เนี่ยผมประมาณตุ่มตูดปากกานะผมเนี่ยปากกากดเราเนี่ย เล็บผ่านอาจจะแดงๆหน่อยนะผม <laughs> เพิ่งทาสีมานะผม นี่ฮะ เนี่ย ประมาณตุ่มปากกาเนี่ยนะครับผม มันความยาวมันไม่ยาวนะผมผมซื้อตุ่มยาวแต่ความยาวมันก็ประมาณนี้เนี่ยประมาณ คืบมือผมนะครับผม สายที่ตัดนะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูนะผมเผื่อใคร ไม่อยากซื้อ นะครับผมไปทำเองก็ได้นะครับผมอันนี้ไว้สำหรับ <laughs> พวกไม่มีเวลาเหลาไม้นะผม <laughs> เอา แกะก่อน ผมมัดไปแล้วเนาะ เลยไม่ได้มัดให้ดูเลยครับเนี่ยมันก็ตัดถุงมานะผม เนี่ยถุงลักษณะนี้ผมตัดแล้วก็เนี่ยเทปกาวนะผมพัน พันหัวนะผม แล้วก็เนี่ยเคเบิลพาย ความสูงนะผมบางทีน้องๆก็ ถามกันมาได้นะผมเนี่ย สักคืบนึงนะผม เคเบิลพายข้อดีคืออะไร มันเยื่อนได้นะผมแต่อันนี้มันเยื่อนไม่ได้ผมเพราะ ทาสีแน่นนะผมปกตินี่ถ้าสีมันแห้งๆนี่เราจะลูดขึ้นลูดลงได้นะผม เนี่ย เราจะขยับตามน้ำหนักดินได้นะบางทีไปเจอดินแข็งๆนะผมสมมุติว่าเรา มัดสูงไว้แล้วนะผมกดไม่ลงนะผม บ่วงนี่ลอยเดนี่ <laughs> ไม่ได้นะผม แต่นี่ผมทำให้พอดีนะผมเนี่ยก็จิ้มไปเป็นระยะนี้นะผมหนูก็ไม่ ถอนหลุดมันก็น้อยตัวเลยครับผมส่วนมากจะไปพันกอหญ้าซะมากกว่านะผม ถามว่าทำไมถึงใช้ยางวง ยางวงมันให้ตัวนะครับผมเนี่ย มันจะให้ตัวกับยางในรถนะครับผม แต่ถ้าถามว่ากัดไหม ถ้าลงได้มันกัดอะไม่ว่ายางในรถหรืออะไรมันก็กัดขาดทั้งนั้นแหละครับผมหนู <laughs> แต่น้อยตัวครับผมที่มันจะแวะมากัดส่วนมากมันจะเป็นลากไปพันกอหญ้าซะมากกว่านะผมโอ้โหผมดักนี่ สักสามสิบสี่สิบตัวมั้งถึงจะกัดขาดสักคันนึงนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นยังวงขาดเองนะผมกิ่ว แล้วผมขี้เกียจเปลี่ยนนะผมผมก็ดักใช้ไปงั้นนะครับผม มันก็จะติดมันก็ยังวงมาแล้วมันก็เปื่อยแล้วถึง เวลาอายุมันก็เปลี่ยนนะครับผม ลวด เนี่ย ลวดดักหนูนะอันนี้ เบอร์สิบสามนี่ ไอ เจ้าไหนนะสุรินทร์ อันนี้ของลูกค้าทางสุรินทร์นะผมเขาขอเป็นเบอร์สิบสามนะครับอันนี้ก็เลย ทำให้พิเศษให้ให้หนึ่งลายนะผมเนี่ยซื้อมาให้แกสองคนนะผมแกขอเป็นเบอร์สิบสามนะ แต่ยังไม่ได้ทำให้แกนะผมเพราะแกสั่งไว้นู่น อีกประมาณวันที่อะไรยังไม่ สิบสี่ น่าจะทันอยู่ครับ นี่นะ อันนี้ของแกนะผม ส่วนผมจะใช้เบอร์สิบสอง นี่นะครับให้ดูกันอย่างนี้เลยครับผม อยากรู้อยากอะไร ทักมาถามกันได้นะผมที่ Facebook นะผมพิมพ์ภาษาอังกฤษนะผมอนันต์มาลัยมาศนะครับหรือไม่ก็เพจพรานไนท์คนเดินป่านะผม ก็มาแอดมาเพิ่มเพื่อนนะมาทักมาคุยกันเรื่องดักหนูอะไรได้นะผม นี่ฮะแต่ผมใช้เองเบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็ ลวดที่ดัดเป็นตัว เอส นะครับผม นี่ฮะ ก็ดัดลวดนะครับผมดัดให้มันเป็นลักษณะเนี้ย นี่ครับผม แล้วก็ของท่อ พี วี ซี นะผมท่อ พี วี ซี ก็ตัด ระยะตัดประมาณไหน มิลหน่อยๆนะผม ประมาณมิลหน่อยๆชุดที่แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> ที่ทำบ่วงรูเล็กไว้ให้นะครับผม รอบนี้ รอบนี้ผมทำใหญ่ให้นะครับผมแต่ตัวผมเองอะผมใช้รูเล็กนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูตัวอย่างก็ได้ แต่รอบนี้เป็นของลูกค้านะผมทำใหญ่เพิ่มให้นะประมาณกระป๋องกาแฟนะผม เนี่ยตัวกระป๋องกาแฟนี่ก็ใหญ่เต็มที่แล้วครับผม เนี่ย ก็จะประมาณนี้ผมแต่ของผมนี่ผมใช้รูกระติดเดียวนะผม เดี๋ยวขยับให้นะ บางที น้องๆที่ซื้อไปรอบที่แล้วบอก <laughs> รูมันอาจจะเล็กนะผมแต่ก็ไม่ได้ทักมานะผมผมบอกบอกนะผมถ้ามันเล็กแต่ถึงเวลาก็เปลี่ยนนะครับผมลวด ไปเดี๋ยวทำให้ดูสักหลังนะผมอันนี้ให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะฮะ ไปมัดกันเลยครับ อ่าเดี๋ยว ก่อนจะทำกันให้ดูนะผม อันนี้อันเก่านะผมเนี่ยที่ผมใช้ดักนี่แหละผมก็ดักเหมือนของที่ขายนี่แหละครับผมทำเหมือนกันเดี้ย นี่นะ เวลาถอดหลังผมรูดปั๊บเนี่ยแล้วก็จะประมาณนี้นะผม เริ่มตั้งแต่วิธีขึ้นบ่วงให้กลมก่อนดีกว่านะผม อ่าสอนมากันทีละขั้นตอนแล้วผมเนี่ย บ่วงนะผม เอานิ้วโป้นะครับหยิกฟืดเนี่ยหยิกหัวหยิกล่างฟืดนะครับผม แล้วก็จับดันนะครับผมฟึบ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 นี่ฮะ อันนี้หนูมันกัดแล้วมันหงิกครับผม <laughs> อันนี้อะไรติดแล้วนะครับผมคันนี้ นี่ฮะ <coughs> มันไม่ถนัดนะผมกล้องมันคอมมืออยู่นะผมมองไม่เห็นนะผมมองผ่านหน้าจอนะผมเลยทำช้าหน่อยนะแต่ก็ช้าก็ดีผมจะได้เห็นกัน นี่ฮะเนี่ยนิ้วโป้นะผมหยิกรีดไว้ครับผมให้มันตรงๆนะเนี่ย อ่ารูก็จะประมาณเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวจะบอกวิธีดักนะผม ขึ้นให้กลมนะครับผม ลวดนี่นะมันก็จะได้ลักษณะนี้เพราะคันนี้หนูมันกัดหงิกไปแล้วผมเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้ว เนี่ยเวลาเราดึงหนูบ่วงมาเกาะนะผมปึ๊บ นี่ครับผม ถ้ามันอย่างนี้ ไม่ต้องไปขยับลวดนะผมลวดขึ้นยังไงปล่อยไว้อย่างนั้นนะผมเราขยับท่ออันนี้เอานะผมเนี่ย ท่อ พี วี ซี เอานะครับมันบิดได้ครับผมเนี่ย ท่อ พี วี ซี มันบิดได้เพราะว่ามันมีตะขอแล้วเนี่ยผมทำไว้เนี่ยทำไว้เพื่อ ทำไว้เพื่อบิดนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปดัดลวดนะผมเราบิด ท่อ พี วี ซี เอานะครับผมเนี่ยฟึบเนี่ย นี่ครับผมได้ระยะนะ <laughs> สภาพรถมัน ใช้การไม่ได้แล้วผมคันนี้ ถึงเวลามันก็ต้องเปลี่ยนนะผมเนี่ยอย่างคันนี้หนูเขากัดนะผมเนี่ยเห็นไหมรอยยิกหยักหยักหยักนะครับผม เวลาหนูมันติดเนี่ยมันก็จะกัดนะครับผม แต่ถามว่ากัดหลักไหมมันก็น้อยตัวแล้วครับผมส่วนมากก็จะกัดเนี่ยเคเบิลพายนะครับผมพอกัดเราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับผม <laughs> ไม่มีอะไรมากครับผม เนี่ยไปซื้อตามตลาดนัดมาก็ได้ครับผมถุงละยี่สิบบาทนะ แต่ของผมใช้ของก่อสร้างผมเป็นซิลิโคน มันก็จะแพงหน่อยนะผม จะเหนียวหน่อยอ่ะเนี่ยแค่นี้เอง แล้วก็ไปเสียบถามว่าระยะรูใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูห่วงหนู นี่ นี่ นี่ฮะอันนี้ไว้สำหรับดักหนูพุกนะผม ใหญ่ขนาดนี้เลยแต่ถ้าดักหนูท้องขาวไม่ต้องไปทำขนาดนี้ครับผม นี่หนูท้องขาวรูแค่นี้ก็พอ นี่ครับผม เนี่ยรูน้อยๆเนี่ย เนี่ยฮะเห็นไหม แต่ถ้าดักหนูพุกแล้วก็เลื่อนเอานะครับผมเนี่ยเลื่อนให้มันใหญ่ เลื่อนให้มันสุดนะครับผมเนี่ยปุ๊บแค่นี้เอง แล้วก็ทิ่มไปเลยครับผมเดี๋ยวเวลาหนูมาครับผม ป๊าบป๊าบป๊าบ ติดลั่นเด้งเลยครับเปี้ย <laughs> โอเคครับผมไปทำกันให้ดู คันละสิบบาทนะครับผมเผื่อใครขี้เกียจเหลาไม้นะครับผม <laughs> หรือใครจะซื้อไปดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมคันสองคันผมก็ส่งนะครับแต่ค่าส่งออกเองนะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ก็ส่งมาจะ แทบทุกจังหวัดแล้วครับผมของประเทศไทยนะฮะ <laughs> ความสูงนี่ไม่ต้องกลัวนะผมไม่เทอะทะครับหกสิบเซน เนี่ยฮะ ไม่เทอะทะนะครับผม ไปมัดกันให้ดูสักหลัง พูดมาก ยางวงนะผม นี่คล้อง เกี่ยวอย่างละสามเส้นนะครับผม ดูทันไหมเอ่ย ไปตัดไปเตรียมของให้พร้อมนะครับผมแล้วค่อยมาทำนะครับอย่าไปทำทีละอย่างนะโอ้โหวุ่นวายตายเลยครับผม เตรียมของให้เสร็จนะครับผม แล้วค่อยมาทำนะฮะ ดูจะวงไหมครับผมเนี่ยพอโผล่มาสามเส้นก็ เอาแล้วเนี่ยสอดเข้าไปครับ ก็สอดมัดเฉยๆผมมัดยังไงให้มันอยู่อะแค่นั้นเนี่ย นี่ฮะ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับผม เทสก่อนขาดด้วย <laughs> จากนั้นก็นี่เลยครับผม เอาตัวเนี้ยเกาะนะครับผม สองป้องขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะ แล้วก็ยืดไว้นะครับผมเนี่ย กล้องมันไม่ได้ถนัดเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม วัดกะระยะแรงดีดนะครับผม ครึ่งครึ่งนะฮะ จากนั้นก็คล้องเลยครับผมปุ๊บ นี่จากนั้นก็เอายางวงนะครับรัดกับเสาไว้นะครับผม นะ ก็จะได้ลักษณะนี้ครับผม นั่นก็ลองเกี่ยวดูปุ๊บเนี่ยเกาะ เนี่ยเดี๋ยวหัน หันกล้องกันดูหน่อย เนี่ยพอได้ระยะนี้ก็เนี่ย ดีดเปี้ย จากนั้นก็เอาลวดมานะครับผมมัดเลย นี่ฮะ คล้องเข้าไปเกาะไปครับผมแล้วก็บิด ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยบิดลวด ขีดไปเลย อ่าพอเกาะเสร็จนะครับผม อย่างนั้นก็นี่ครับเนี่ย จับไว้นะผมไม่ต้องไปบิดแล้วจับครีมตั้งตรงครับบิดอันนี้แทนนะครับผม ปึ๊บ จะขี่หลอกก็ได้ผมแต่อย่าตึงมากนะถ้าตึงมากเดี๋ยวขาดนะครับผม เนี่ยเรียบร้อย เสร็จแล้วครับผมหนึ่งงาน เนี่ย เนี่ยลวดยังไม่ได้กลมนะผมเดี๋ยวผมจะรีดทีแล้วไม่ต้องไปใส่กระโปรงกระป๋องไม่ต้องไปใส่ขวดนะผม ดักบ่อยๆครับเดี๋ยวก็ชำนาญเอง <laughs> ดักบ่อยๆแล้วมันจะขึ้นกลมเองนะผม เนี่ยปั๊บออก เนี่ยอันนี้คือที่ทำให้น้องๆมันจะใหญ่หน่อยนะผมเนี่ยรุ่นเนี้ย เนี่ยเหมือนคันนี้ผมเนี่ยมารุ่นหลังๆก็จะใหญ่หน่อย นี่ครับผม ลักษณะ ถ้าขายาวเล็กก็นี่ครับผมแต่ถ้าดักหนูท้องขาวผมใช้แค่นี้เองนะผมเนี่ย ใช้เล็กมากครับผม เนี่ยแต่ดักหนูท้องขาว ลองมาทำใหญ่ครับผม ดักเห็นดักของพร <laughs> นะครับ เนี่ยวิธีทำลวดนะครับผม นี่ครับวิธีทำบ่วงดีดนะครับผม นี่ฮะ เวลาเก็บกรณีเลยครับผม ปึ๊บ ฟรีตัวเสร็จกันนี่รูดมานี่ครับผม ปั๊บ เกาะปึ๊บเรียบร้อย ไม่มีการพันกันนะครับผม นี่ฮะ โอเคครับผม ไปทำกันให้ดูแค่นี้ถ้าใครสนใจก็คันละสิบบาทนะครับผม ทักมาได้นะครับผม ไปเดี๋ยวขออนุญาตทำต่อนะครับ <laughs> ก็ คันละสิบบาทนะผมคลิปผมก็มีทำให้ดูนะผม มีหลายคลิปอยู่ผมทำบ่วงดักหนูทำอะไรนะฮะเนี่ยฮะ เผื่อใครไม่มีเวลาเหล่าไม้นะผม <laughs> ไปแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตทำบ่วงก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ช่วงนี้ก็ น้ำท่วมนะผมเดี๋ยว อาจจะหยุดสักหลายๆวันหน่อยนะผมทำบ่วงส่งก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวไปค่อยไปล่ากันต่อนะผม <laughs> ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ